สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ซึ่งเย็นจิตพอทีวีได้มา แล้วก็เอามาลงมาเนี่ยมาให้ท่านได้ฟังกัน ถ้าท่านชอบท่านก็จัด ถ้าท่านขัดท่านก็ผ่าน ถ้าชอบแคปหน้าจอแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นงวดแรกค่ะที่ปู่เกตแก้วนะคะ ปู่เกตแก้วให้มานะคะ เป็นงวดแรกเขียนไว้ชัดเจนนะคะ ปู่เกตแก้วให้มาที่ ปู่เกตแก้วให้มาที่ศูนย์ สาม สองและเก้า แปดจ้ะ ศูนย์ สาม สอง เก้า แปดนะคะ พิจารณาดูนะคะหากว่าท่านชื่นชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนสองตัวบนล่างนะคะได้ที่ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ สองตัวอีกแถวหนึ่งก็มี สอง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด นะคะ สอง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด นะคะ สองตัวอีกแถวก็คือ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง และ สาม สอง นะคะ พิจารณาดูค่ะ ท่านให้งวดแรกนะคะ ชอบเราก็หาซื้อเอาไว้ไม่ชอบเราก็ กดเลื่อนผ่านไปนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะคะ แล้วก็เยจิตพอมีได้มาก็ต้องรีบเอามาลงให้ท่านนะคะ แล้วก็มาค่ะ ปู่ในป่าช้านะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วให้มาแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ในป่าช้าท่านนำมาสามตัวบน เก้า สาม หก และ เจ็ด ศูนย์ ค่ะ เก้า สาม หก เจ็ด ศูนย์ นะคะ พี่ชอบก็จัดพิจารณาดูนะคะ แนวทางในงวดนี้สาวดำจับให้มี เก้า สาม เก้า หก สาม หก เก้า สาม เก้า หก สาม หก นะคะ แล้วก็มี ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ มาเลยค่ะ มาเลยนะคะ หลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรกับเออก่อนจะเล่าหลวงพ่อพร เล่าความฝันให้ฟังนะคะ สาวดำเกิดมาจนอายุหกสิบแปดปีนี้ไม่เคยฝันแบบนี้เลยค่ะ ไม่เคยฝันเลย เคยฝันสองครั้งแต่ฝันว่าปิง ตัวประมาณเท่านิ้วก้อยเนี่ย มันมันกัดที่ง่ามง่ามนิ้วเท้า สาวดำก็จะตีเป็นปิงก็แปด เท้าก็ห้าก็เลยไปซื้อแปดห้าห้าใบก็เลยถูกถูกมันออกล่างนะคะแปดห้าห้าใบนะคะ ประมาณ ประมาณสามปีสี่ปีแล้วละจ้ะ แล้วทีนี้เมื่อคืนนี้ฝันโอ้โหฝนหน้าฝันคือมันฝันน่ากลัวมากนะคะ เดี๋ยวเล่าเรื่องฝันให้ท่านได้ฟังกันเนาะ สาวดำฝันว่าปิงฝันว่าสาวดำเนี่ยเดินลุยน้ำไป แล้วน้ำนี่ก็ไหลไม่ไม่เชี่ยวจัดแต่พอประมาณ เดินลงไปน้ำเลยเลยหัวเข่าแล้วก็เลยมาจนถึงขาอ่อน นะคะ อ่าก็ยืนสาวดำก็ยืนยืนว่าน้ำน้ำยืนมองน้ำว่าโอ้มันไหลมันไหลเริ่มแรงขึ้นแล้วก็เป็นคล้ายๆกับ คลองน้ำแต่เป็นคลองใหญ่มากไปคนเดียวนะคะ แล้วอยู่ๆก็ ปิงอ่ะตัวเท่าสองนิ้วอ่ะตัวเท่าสองนิ้วมือของสาวดำเนี่ยค่ะแล้วยาวยาวประมาณคืบนึงเลยค่ะ มันมาเกาะที่หลังเท้าที่เรายืนอยู่ในน้ำแต่เรามีความรู้สึกว่าปิงเกาะล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วมันก็มาตามนั้นมันก็เกาะขาสาวดำปุ๊บสาวดำก็สะดุ้งตกใจว่าเออใช่เลยมีปิงทีนี้สักหน่อยนึงก็ปุ๊บ อีกสองตัวปุ๊บอีกสามตัวสี่ตัวห้าตัวจนเต็มขาสาวดำขาขวาเนี่ยค่ะ เต็มขาสาวดำมันเกาะมันเกาะ ต่อกันมาต่อกันมาจนมาถึงหัวเข่าแล้วก็จนเลยหัวเข่ามาจนมาถึงขาอ่อนตรงที่น้ำ ตรงที่เรา <laughs> น่ากลัว ตรงที่เรายืนอยู่ในน้ำเลยเลยขาอ่อนมาประมาณคืบนึงอ่ะมันเกาะมาจนถึงเลยขาอ่อนมาอีกเลยขาเลยหัวเข่ามาอีกคืบนึงประมาณเป็นสิบกว่าตัวเลยค่ะกลัวจนตัวสั่นกลัวจะพูดอะไรไม่ออกแล้วอยู่คนเดียวแล้วไม่รู้จะร้องยังไงพอจู่ๆมันมาจับปุ๊บขาซ้ายอีกมาจับผึบปับผึบปับคล้ายๆว่ามันละมันลอยตามน้ำมานะคะ แล้วก็จับขึ้นจับขึ้นมาโอ้โหทีนี้สาวดำทำอะไรไม่ถูกเลยคือเรียกว่าต้องตั้งสติว่าเป็นไงเป็นกันแล้วมันก็เกาะขึ้นมาเลยเลยหัวเข่ามันนิดเดียว สาวดำก็ตัดสินใจค่ะในฝันน่ะนะคะในฝันนั้นตัดสินใจกัดฟันเดิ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 นลุยน้ำขึ้นไปเดินทวนกับน้ำกะว่าให้มันหลุดนะคะให้ปิงหลุดแต่ปิงมันเลอะเยอะมากสองตัวนี้น่าจะประมาณไม่ต่ำจากยี่สิบสามสิบตัวที่มันเกาะขาสาวดำนะคะ คือกลัวจนเลยกลัวนะคะเดินฟุดฟุดไปสองสามเก้ามันก็หลุดปากปากปิงอ่ะมันหลุดไปข้างนึงอีกข้างนึงมันก็ยังเกาะขาสาวดำอยู่อย่างนั้นแหละค่ะกลัวมากจนกลัวจนสั่น สะดุ้งใจตื่นขึ้นมาแบบ พูดอะไรไม่ออกเลยค่ะพูดอะไรไม่ออกเลยกลัวมากเนี่ยค่ะเลยมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่าจะฝันอย่างนี้จะตียังไงแต่ว่าสาวดำว่ามีแปดล้านเปอร์เซ็นต์ไม่รู้จะแปดบนหรือแปดล่างนะคะ ไม่รู้แปดบนหรือแปดล่างแต่มีแปดล้านเปอร์เซ็นต์แต่เป็นตัวสาวดำตีก็จะตีเป็นแปดและมันกัดทั้งสองขาเลยเนี่ยก็จะตีเป็นแปดสอง แต่ที่สำคัญปิงมันเยอะขนาดเนี้ยล่ะ เยอะแค่ไหนก็ช่างแต่สาวดำตีเป็นแปดสองล้านเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้ว่าส่วนจะมาหรือไม่มาสาวดำก็ไม่ทราบแต่ด้วยความเชื่อของสาวดำในในที่ฝันเนี่ย ตีเป็นแปดสองแล้วทีนี้ผู้หญิงเนี่ยนามสี่ ผู้หญิงนามสี่ นามสี่นามห้านะคะผู้หญิงอ่ะนะ แล้วทีนี้ว่าถ้าถ้าเราไปตีเอาน้ำอีกมันก็เป็นหนึ่ง มันก็จะหลายตัวไปนะคะ หรือว่ามันจะเป็นน้ำก็หนึ่งปิงก็แปดหนึ่งหนึ่งสองแปดอย่างนี้เหรอ มันมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ก็ไม่รู้นะคะเอาแล้วแต่ใครตีแบบไหนนะแต่สาวดำตีเป็นปิงก็แปดสองขาก็สองแปดสองหนึ่ง อ่าหรือว่าหนึ่งสองแปดหรือว่าแปด สองสาม โอ้ไม่ใช่ขอโทษแต่แปด สองขาก็คือสองแล้วเราเราเป็นสี่อ่ะแปดสองสี่ไหมอ่ะ แปดสองสี่ หรือว่า แปดสองห้าไหมอ่ะ ห้ามาจากไหนก็คือผู้หญิงเนี่ยเขาตีเป็นสี่กับเป็นสามแต่ส่วนมากเขาจะตีเป็นสี่กับเป็นห้า เนาะ นั่นแหละค่ะกลัวเดี๋ยวนี้ยังกลัวอยู่เลยค่ะโอ้ปวดหัวเลยกลัวกลัวมาก อ่ะ แล้วแต่ใครจะตีเป็นตัวไหนเนาะสาวดำก็เล่าให้ฟังความฝันฝันจริงๆแบบนี้ค่ะ เลขหลวงพ่อพรนะคะให้มาสามตัวบนหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้านะคะ บน บนให้ให้ไปครั้งแรกสำหรับเลขสองตัวมีสองเจ็ดสองแปด สองเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านี่เป็นเลขสองตัวบนอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ล่างเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดหนึ่งแปดสามแปดหนึ่งเจ็ดห้าแปดห้านะคะพิจารณาดูอันนี้คือเลขหลวงพ่อพรนะคะชอบเราก็จัดไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัดเนาะอืมอันนี้เป็นความจริงนะคะที่สาวดำ โอ้ปวดหัวเลยแต่ถ้าเราตีไปเยอะมันก็จะเยอะแต่ว่าแปดนี่มีล้านเปอร์เซ็นต์แต่มันกัดสองขานี่สาวดำมั่นใจในแปดสองนะ แปดสองแล้วเราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็จะเป็นแปดสอง เป็นแปดสองอะไรอ่ะ ผู้หญิงก็นามสี่นะแปดสองสี่ไหมอ่ะ เนาะ แปดสองสี่แต่ถ้าเอาน้ำอีกก็จะเป็นหนึ่งก็เป็นสี่ตัวเลยนะทีเนี้ย เป็นสี่ตัวเลยนะเนาะเอออ่ะเดี๋ยวสาวดำ โอ้ยไม่เคยฝันอะไรขนาดนี้นะฝันน่ากลัวจริงๆเนาะ อ่ะปู่วัดป่าจอมศรีค่ะ ปู่วัดป่าจอมศรีนะคะปู่ท่านให้มาเป็นงวดแรก ปู่วัดป่าจอมศรีค่ะท่านกำลังก่อสร้าง สร้างรั้ว สร้างรั้วรอบอ่า อ่ารอบวิหารรอบโบสถ์ รอบศาลาใหญ่วัดนะคะ ปู่วัด ป่าจอมศรี ปู่วัดป่าจอมศรีนะคะสามตัวบนท่านให้มาที่สี่แปดเจ็ด สี่แปดเจ็ดสองตัวท่านให้เจ็ดหนึ่งนะคะสี่แปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะนี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะแปดสี่ แปดเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ แปดสี่แปดเจ็ด สี่เจ็ด สี่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ สาวดำจะไม่ลงคลิปเยอะนะคะ จะไม่ลงคลิปเยอะ จำไว้นะคะว่าสาวดำไม่ไม่ลงเยอะ ลงน้อยๆ ขอให้มันเข้ากันแล้วกันนะคะ ขอลงลงน้อยๆเอาแขนแคน นะคะคนดูจะได้ไม่ปวดหัวด้วยไม่งงเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมไม่ไม่เยอะมากปวดหัวตาลายเนาะ อ่ะ ขอบคุณมากทุกแรงใจที่ให้นะคะช่องนี้เป็นช่องสาวดำพารวยแต่ว่าได้โปรดเมตตาไปติดตามช่องเย็นจิตพารวยนะคะ เย็นจิตพารวยค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะอ่ะแล้วมานี่ค่ะ มาเลขที่ ปู่ชัยภูมิค่ะ ปู่ชัยภูมิท่านให้มาที่เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้านะคะเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์ห้าปู่ชัยภูมิค่ะ แล้วก็มาสองตัวก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดนะคะพิจารณาดูชอบไหมถ้าชอบเราก็ จัด ถ้าขัดเราก็เลื่อนผ่านไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะแต่ละคนก็ อยากถูกทั้งนั้นแหละค่ะแต่ก็ไม่รู้มันจะออกเลขอะไรนะคะ สาวดำไม่ได้ลงเลขเยอะนะคะ ไม่ได้ลงเลขคือไม่ได้ลงเลขหลายคลิปอะค่ะไม่ลงหลายคลิปค่ะ นะคะบางทีวันหนึ่งสองวันถึงลงให้ครั้งหนึ่งแต่ขอให้เลขเข้าสาวดำคิดอย่างเงี้ยนะคะขอให้เลขเข้า เอฟ ซี ก็ตามเองแหละใช่ไหมถ้าขอให้เลขเข้าและลงทุกวันวันละสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปแต่เลข เลขเข้ามันก็ดูเหมือนเยอะนะคะอันนี้ไม่ต้องลงเยอะเนาะส่วนตัวสาวดำค่ะ พิจารณาดูนะคะท่านชื่นชอบอ้าวนี่เป็นเลขฝันของเย็นจิตพอทีวีค่ะ สาวดำฝันเมื่อคืนนี้ตามที่เล่าให้ฟังนะคะสาวดำตีเป็นแปดสองสี่ และแปดสองห้านะคะ แปดสองสี่แปดสองห้าแต่เอ๊ะมันคาใจอยู่อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม นะคะ น้ำมันก็เป็นหนึ่งนะพูดถึงนะ อ่ะ น้ำก็เป็นหนึ่ง ปิงก็เป็นแปด ก็มันสองกัดทั้งสองขา ก็จะเป็นหนึ่ง น้ำ แปดสี่ไหมเพราะว่าผู้หญิงนามสี่ เนาะ อืม แต่มันมีแน่นอนปิงเนี่ยแปดแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์อะเอา หนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสองน้ำก็เป็นหนึ่งปิงก็เป็นแปดมันกัดสองขา หนึ่งน้ำแปดปิงสี่เนี่ยมาจากผู้หญิงนามสี่เนาะ มาจากผู้หญิงนามสี่ น้ำก็หนึ่งปิงก็แปดผู้หญิงก็สี่ อืมเอ้า นะ เอาไม่แบบนี้ นะเราชอบเราก็จัด เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัด นะ เอา แล้วแต่ความชอบเอา สาวดำ ชอบตัวนี้เนาะสาวดำเนี่ยเนาะ เอาส่วนตัวชอบเนาะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะนะคะแต่สาวดำฝันแม่นนะคะ แต่แต่เคยฝันแม่นค่ะ แต่หลังจากนั้นก็สามปีสี่ปีไม่ได้ฝันสักทีเพิ่งจะฝันตอนนี้ถ้าเป็นคนสาวๆเขาก็จะตีว่า ถ้าแบบฝันเห็นปิงมาเกาะมากัดก็ต้องมีผู้ชายมารักมาจีบแต่เราอายุมากแล้วเราแก่แล้วน่ะไม่มีตีใส่หวยอย่างเดียว <laughs> เอาตีเป็นตัวเลขอย่างเดียวค่ะเอาขอทุกคนเฮงๆรวยนะคะงวดนี้ตีเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะคะ